ทุกคนคะขึ้นชื่อคำว่าเกษตรกรแล้วเนี่ยบุคคลอื่นแล้วก็สายอาชีพอื่นเขามักจะมองว่า เป็นอาชีพที่ต้องคำสาปไม่มีโอกาสไม่ได้ศึกษา แล้วก็เต็มไปด้วยภาระหนี้สินมาทำเกษตรเนี่ยเหมือนการถอยหลังลงคลอง เราเชื่อว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับสายอาชีพเกษตรกรเนี่ยเพื่อนร่วมอาชีพทุกคนล้วนสัมผัสได้รวมไปถึงตัวของปาเองนะคะ ตั้งแต่ต้นตระกูลสืบมาจนถึงรุ่นของปาเนี่ยคำคำเดียวที่มักจะได้ยินออกจากปากของคนรอบข้างนั้นก็คือ เขาก็มักจะบอกว่าเรียนจบไปเนี่ยก็ไปหางานทำที่อื่น มาเป็นชาวสวนเนี่ยมันเหนื่อยมันทุกข์ปาก็เห็นเพื่อนร่วมรุ่นหลายๆคนที่เขามีสติปัญญาดีเนี่ย ต่างก็สมองไหลไปเป็นแรงงานพัฒนาประเทศอื่นกันทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ในความเห็นของปานะปาก็รู้สึกรักแล้วก็ภาคภูมิใจในสายอาชีพตัวเองนะไหนๆจะตายที่นี่แล้วก็พัฒนาที่นี่แหละค่ะ พัฒนามันตรงนี้แล้วจะไปพัฒนาประเทศอื่นทำไมแต่ที่ว่าไอ้พัฒนาน่ะมันพัฒนายังไง เอาง่ายๆค่ะไอ้แนวคิดที่ว่าในเมื่อต้องการรายได้ ก็ทำตรงตัวเลยค่ะ หารายได้ แล้วทำกิจกรรมอะไรที่เกิดรายได้ตลอดทุกวันทุกเดือน ไม่ได้หมายถึงปีละครั้งนะคะ ปลูกตอนนี้อีก 5 ปีได้ขาย อะไรประมาณนี้แต่งกิ่งวันนี้อีก 1 ปีได้ผลผลิตประมาณนั้น แบบนี้น่ะหนี้สินกระจาย แล้วที่ทำกันแบบนี้อยู่เนี่ยค่ะทำกันทั้งประเทศใช่ไหมคะรับรองมีหนี้สินแน่ๆแล้วไอ้หนี้สินเนี่ยมันเป็นมายังไง คือแบบนี้ค่ะข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันทั้งครอบครัวแล้วหนึ่งทุนประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆแล้วหนึ่ง ที่อยู่อาศัยที่ดินทำมาหากินที่จะต้องลงทุนแล้วหนึ่งเงินมันได้ปีละครั้งแล้วที่เนี่ยมันต้องจ่ายทุกวัน เห็นไหมค่าใช้จ่ายเยอะแยะขนาดนี้นี่ยังไม่รวมเรื่องติดเทรนด์อีกนะไหนจะรถไถคันละเฉียดล้านที่ต้องมีเหมือนกันในหมู่บ้าน ไหนจะหนี้เสียจากการค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนอีก โหผ่อนยังไงไหวที่ดินทำกินเนี่ยที่เอาโฉนดไปค้ำประกันอีก แล้วเงินที่กู้มาก็ใกล้เวลาจะได้ใช้และจะหาที่ไหนไปคืนเขาล่ะทีเนี้ย เรียบร้อยโดนยึดที่ทำกินแน่ๆ และปัญหาหนี้สินของเกษตรกรที่อยากมีทางออกอย่างยั่งยืน ถ้าไม่อยากหวนเข้าสู่วงการผ่อนดอกผ่อนหนี้อีกต่อไปฟังทางนี้ค่ะ เพราะโอกาสของเรามาถึงแล้ว ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงคัดเลือกคนดีมีคุณธรรมนำความรู้คู่สติปัญญาพร้อมกับความสามารถรอบด้าน มาเป็นผู้แทนเกษตรกรทำหน้าที่ในคณะกรรมการ ฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือกฟก.เพื่อช่วยแก้ปัญหาหนี้สินส่งคืนที่ดินทำมาหากิน และฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง ในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน อย่าลืมไปมีส่วนร่วมกันนะคะ โอกาสครั้งนี้เป็นโอกาสในการกำหนดชะตาชีวิตของพวกเรากำหนดวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 15 นาฬิกา วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนตรวจสอบรายชื่อและหน่วยเลือกตั้ง ณ ที่ว่าการอำเภอเขต หรือสำนักกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรประจำจังหวัดค่ะ แค่ฟังบทบาทของกฟก.
ที่มีบทบาทหน้าที่ในการยื่นมือเข้าช่วยเหลือพวกเราเนี่ยจากหนี้สินในระบบที่กำลังจะโดนธนาคารยึดที่ดินทำกินแล้วเนี่ยเป็นเกษตรกรไทยโชคดีแค่ไหนแผ่นดินอื่นเนี่ยเทียบกันไม่ติดเลยนะคะทุกคนอย่างเพื่อนปาหลายๆคนที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเห็นชะตากรรมเกษตรกรของประเทศนั้นแล้วบอกได้เลยว่าชะตาเกษตรกรที่นั่นน่ะตกต่ำมากเลยละค่ะจะเป็นหนี้ในระบบเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยก็โดนยึดอย่างเดียวค่ะไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วก็ไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วยด้วยอยู่ประเทศไทยโชคดีแค่ไหนแต่ถึงอย่างไรแล้วนะคะการถูกช่วยเหลือแล้วช่วยเหลืออีกก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนสำหรับตัวเราเสมอไปปัญหาทุกอย่างจะจบด้วยการช่วยเหลือตัวเองแล้วก็พึ่งพาตัวเองให้ถึงที่สุดหมั่นศึกษาค้นคว้าสิ่งใหม่ๆเสมอแล้วก็พัฒนาความสามารถอย่างสม่ำเสมอแล้วจะเจอทางออกที่ไม่ซ้ำรอยเดิมค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะเรามีนัดกันวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาชาวกฟก.ทุกคนลากกันไปให้ได้นะคะขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ